ยินดีต้อนรับกลับสู่ยินิโกอีกครั้งนะครับทุกคน ตอนนี้ Monster Hunter ได้อัปเดตครั้งใหญ่ใน Fulmination in the Frost จะมาในวันที่ 7 ธันวาคมนี้ นี่คือรายละเอียดการอัปเดตใหม่ โดยจะมีอาวุธใหม่ มอนสเตอร์ใหม่ และชุดเกราะใหม่ อย่างแรกคืออาวุธใหม่ 2 ชิ้น ดาบคู่ที่โจมตีได้อย่างรวดเร็ว และมีความคล่องตัวที่ยอดเยี่ยม ทำให้คุณสามารถโจมตีได้อย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว ทักษะพิเศษคือ Heavenly Brand Dance ชุดโจมตีที่ร้ายแรงที่ทะยานขึ้นไปบนท้องฟ้า ฟันฝ่าสัตว์ประหลาด หอกอาวุธนี้ช่วยให้คุณป้องกัน โดยดำเนินการระงับ มีการป้องกันที่สูงมาก และมีระยะการโจมตีที่ไกล ทักษะพิเศษคือ Dash Attack ซึ่งเป็นแรงผลักดันอันร้ายแรง และรุนแรงที่เจาะทะลุการป้องกันทั้งหมด สัตว์ประหลาดใหม่ 4 ตัว และชุดเกราะ 4 ชุด ซิโนเก บาริโอส บันบาโร และลาโรบาน ผู้เล่นสามารถเผชิญหน้าและออกล่า 3 ตัวสุดท้ายได้ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจด่วนในแต่ละบทบาทของภารกิจพิเศษ และชุดเกราะวัสดุที่เกี่ยวข้อง 4 ชุดถัดไปคือบัฟและนิฟสำหรับอาวุธหลายชนิด ดาบและโล่ลดความเสียหายขณะป้องกัน ปรับปรุงกลไกการป้องกันที่สมบูรณ์แบบ ดาบใหญ่ป้องกันการกระแทกที่ดีขึ้น เร็วขึ้น การเปลี่ยนผ่านการหลบหลีกที่เร็วขึ้นหลังจากการฟาดฟัน ค้อนปรับปรุงการเคลื่อนไหวในขณะที่ชาร์จการหลบหลีกเร็วขึ้นหลังจากการโจมตีทั้งหมด ธนูลดความเสียหายตามระยะทาง เพิ่มความต้านทานต่อมอนสเตอร์ ต่อการยิงชิ้นส่วนไม่อ่อนแอ ปรับปรุงกลไกหลบหลีกที่ดีขึ้น ปืนธนูลดความเสียหายตามระยะทาง เพิ่มความต้านทานของมอนสเตอร์ต่อช็อตที่ไม่อ่อนแอ โบนัสกระสุนพร้อมการหลบหลีกที่สมบูรณ์แบบ สุดท้ายคือมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ทั้งหมดมีระยะคำรามที่แข็งแกร่ง มีประสิทธิภาพ รางวัลกิจกรรมรายวันเพิ่มขึ้น Sharp Cloud Windbreak Hit จาก 3 เป็น 5 Martial All Monster Boss M จาก 1 เป็น 3 Dragon Knight All Monster Boss L จาก 1 เป็น 2 นั่นคือทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ Monster Hunter ในตอนนี้การอัปเดตกิจกรรม Fulmination in the Frost อัปเดตอาวุธใหม่ มอนสเตอร์ใหม่ ชุดเกราะใหม่ วัสดุใหม่ หมายถึงการเดินในโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้น เพื่อให้คุณสามารถรวบรวมสิ่งเหล่านี้ได้ ถ้าคุณต้องการได้รับอาวุธใหม่และชุดเกราะใหม่เร็วกว่าใครๆ เราก็มีเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ มันสามารถ teleport ได้ เดินจอยสติ๊กที่ติดตั้งไว้โดยอัตโนมัติ เพื่อให้คุณเล่น Monster Hunter ได้ทันทีโดยไม่ต้องขยับ สิ่งที่คุณต้องทำคือตรวจสอบลิงก์ในคำอธิบาย ติดตั้ง Yinigo และเชื่อมต่อ iPhone และ Android ของคุณกับ PC หรือ Mac และเปิด Yinigo คลิกตัวเลือก Enter ตามความแนะนำเพื่อเปิดโหมดนักพัฒนาบน iPhone หรือ Android ของคุณ ทีนี้ฉันจะใช้ iPhone เป็นตัวอย่าง ไปที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย และเลื่อนไปที่ด้านล่าง คุณจะเห็นตัวเลือกโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์ เปิดใช้งานที่นี่ และ iPhone ของคุณจะรีสตาร์ท เมื่อการรีสตาร์ทสิ้นสุดกลับไปที่เยนิโก คุณสามารถเลือกวิธีการเล่น Monster Hunter โดยไม่ต้องเดิน มี 4 คุณสมบัติในเยนิโก อย่างแรกคือฟีเจอร์เปลี่ยนตำแหน่ง คุณสามารถ teleport ไปยังตำแหน่งใดๆที่คุณต้องการได้เพียงคลิกเดียว คุณสามารถข้ามไปยังป่าทะเลทราย หรือบริเวณหนองน้ำได้อย่างง่ายดาย อันที่ 2 คือฟีเจอร์การเคลื่อนไหวแบบจุดเดียว กำหนดตำแหน่งจุดที่จะไป มันจะวางเส้นทางให้คุณอัตโนมัติ ใช้ได้จริง 100% อันที่ 3 คือการเคลื่อนไหวหลายจุด คุณสามารถตั้งค่าหลายจุด เพื่อสร้างเส้นทางที่กำหนดสำหรับตัวคุณเอง เพื่อรวบรวมวัตถุต่างๆ ในระหว่างเส้นทาง สุดท้ายคือฟีเจอร์จอยสติ๊ก คุณสามารถเล่น Monster Hunter ได้ด้วยจอยสติ๊ก เช่นเดียวกับการเล่นวิดีโอเกมเพื่อเดินไปรอบๆ ยิ่งไปกว่านั้นคุณสามารถใช้แป้นพิมพ์เพื่อควบคุมตัวละครของคุณ เพื่อเคลื่อนไหวด้วยเครื่องมือนี้ คุณสามารถสังหารสัตว์ประหลาดตัวใหม่ๆ และรวบรวมวัตถุใหม่ได้อย่างง่ายดายโดยไม่ต้องเดินไปในขณะที่คุณอยู่ที่บ้าน ฉันเชื่อว่าคุณสามารถสร้างอาวุธใหม่ ดาบคู่และหอกได้ในเวลาอันสั้น โอเค หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณ ฉันจะขอบคุณถ้าคุณกดติดตามเรา คุณสามารถเข้าร่วม Discord ของเราได้หากคุณต้องการ เรามีช่องทางเฉพาะสำหรับ Monster Hunter ตอนนี้ผู้เล่นและเราจะโพสต์เคล็ดลับเป็นครั้งคราว คุณจะพบกับสิ่งที่ต้องการเกี่ยวกับ Monster Hunter ใน Discord รับประกันว่าคุณจะไม่ผิดหวัง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ